อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
นะ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ อ่า สลับบัญชี อืม
มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ขออนุญาตแชร์ก่อน
มาครับ
ออกไปเร็วๆสิเออ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่น คำถามค่ะ
อะไร
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,909 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อะไรอะเสียงอะไร หน้าไม่ขึ้นแต่เสียงมา มาแล้ว เฮ้ย อ๋อ หรือว่าอีกเครื่องขึ้นอีกเครื่องไม่ขึ้น เดี๋ยวขอแชร์เครื่องนี้ก่อนนะ กลุ่มนี้ได้ไหมอะ
ตามสบายใส่เข้าไปเลยกดเข้าไปเลย
เนี่ย มันเป็นกลุ่มคนมีองค์อะ
ได้ลองดูก่อน
กลุ่มแบบ พระแม่อะไรอย่างเงี้ย ได้เหรอ
เขาเคยเห็นหมอดูเข้าไปในกลุ่มนั้น
แล้วกลุ่มนี้อะเนี่ย
ก็เอาเข้าไปได้
เขาไม่รู้เหมือนกันไม่เอาไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวไปดูก่อนวันไหนไปดูแป๊บนึง โอ้ กินไอ้นั่นอะหนืดคอจังเลยอะรู้สึกมันไป มีเสลดแน่เลย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามดูคำว่าสดสีแดงถ้ามีคำว่าสดสีแดงแสดงว่าได้เป็นรายการสด ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
มาครับนะทำไมกี่คนมีสามคนแล้วเหรอไวจัง
ใครแชร์แล้ว ใครแชร์แล้วก็
มาครับนะ
พิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะเอาอีกไหม
พอละพอละมา
พอแล้วนะพอแล้ว แชร์แล้วค่ะอองดาวป่ะใช่ไหมคนแรกป่ะ
คนแรกไม่มีผู้แชร์มาด
อูองดาวนี่ไงนี่ไง
เอาคนนี้ก่อน
มีคนนี้ไงนี่ไง
เอามีนะ
ตรงนี้อะมี
เอามา
อองดาว29เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ ใครอะ
คุณต้องบอกสถานะเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบ
เดี๋ยวก่อนนะเขาเป็นใครในชีวิตคุณ ถ้าเป็นความรักสถานะไหนโสดแต่งงานหรือมีแฟน
ก็ต้องบอกสถานะเป็นชู้
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบต้องบอกสถานะก่อน
เป็นแบบว่าคนคุยหรือว่ายังไงหรือแอบซ่อนคบกันหรือไง เป็นชู้เป็นอะไรเป็นเมียน้อยเป็นอะไรนะ
เมียเก็บเมียแอบ
เดี๋ยวเอาคุณหนึ่งก่อนนะคะคุณหนึ่ง29วันอาทิตย์จะถูกลอตเตอรี่ทั้ง4ใบไหมครับ โอ้
มันถูกแต่มันไม่หมดเลยดิผมว่าแค่นั้นนะ
อาจารย์ท็อปนะตอบเลย
ตอบแค่นั้นอะถูกแต่ไม่หมดอะ
อันไหนอาจารย์โอไม่แน่ใจอาจารย์โอจะไม่ตอบให้อาจารย์ท็อปตอบ
สำคัญสุดอะมันไม่มีไพ่เหรียญแต่มันพอจะได้แต่ได้นิดหน่อย
มันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะไพ่ใบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ใช่เป็นไพ่โชคลาภอะไรไง นึกออกไหม เขาเป็นรูปสวนข้าวโพดอะค่ะนะเนี่ยทุ่งข้าวโพดอะ ที่มีฝักเต็มเลยอะ นี่นะ
อืม
แล้วคุณนะ คนที่หนูเคยชอบค่ะเพื่อนร่วมงานนะคะคุณอองดาว29เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะคนที่หนูเคยชอบค่ะเพื่อนร่วมงาน
เขา
เขา
เฉยๆอ่ะ เขาแหยงแยงเราอ่ะ
ไม่ใช่เฉยนะแบบเนี้ย
เขาแหยงเลย
ไม่ใช่แบบอาจจะระแวงหรือว่ากลัวๆอะไรเงี้ย แชร์แล้วค่ะไข่มุกแชร์แล้วนะคะพ่อของลูกชื่อบียังทำงานอยู่ไหมคะ
ฮะ
พ่อของลูกชื่อบียังทำงานอยู่ไหมคะ
ไม่อ่ะ มันเหมือนไม่ได้ทำงาน
The Moon
ไม่รู้ทำงานอะไร
เครียด ฝนแชร์แล้วนะคะชิล ใช่ไหม ชิลคิดยังไงกับหนูคะสถานะไหน บอกแล้วไงให้บอกด้วยนะคะ
อืม
โสดแต่งงานหรือมีแฟนคะคนนี้เป็นใครกับเราเขาเป็นใคร อาจารย์จะตอบได้ยังไงเขาเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือเป็นแฟนหรือเป็นกิ๊กหรือเป็นอะไรหรือเป็นอะไรครับ
เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบบอกสถานะด้วยเพราะตอนนี้มันมีเยอะแล้วมาดูกับผมมาเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเด็กเสียมีเยอะมาก นะ
ฝนชิวคิดยังไงกับหนูเขาชอบหนูหรือเปล่า แล้วยังไม่บอกสถานะอยู่ดี
ถ้าไม่บอกสถานะผมไม่ดูนะผมบอกแค่เนี้ย เพราะว่ามันต้องบอกสถานะไพ่อะมันถึงจะตีความออกมาได้
รู้สึกปากไม่ค่อยม่วงเลย สีไม่ค่อยเจ็บ ขออนุญาตนะคะ ว่าง มีคนหาอีกไหม
มาครับนะเอาล่ะเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะถ้าเวลาใกล้หมดผมก็ไป
มาดูดิ โสดค่ะโสด
เอาโสด ทำไมคุณบอกโสดแล้วคุณบอกว่าชอบคนอื่นหรือยังไง
ความรักโสดชิลคิดยังไงกับหนู
มันคือโสดผมมันไม่มีคู่นะ โสดมันไม่มีคู่ คุณต้องบอกฐานะคือคุณ
เขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใครยังไง
มันต้องบอกฐานะว่าคุณแอบชอบ หรือคุณคิดยังไงมันคือคุณไม่บอกสถานะว่าคบกันหรือไม่คุยโสด
ในเมื่อโสดแล้ว เขาเป็นใครอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เราถึงได้บอกว่าเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบหรือคบหากันหรือเพิ่งเริ่มหรือคุยหรือเรามีความรู้สึกไปแอบชอบเขา
แอบชอบ คนคุยเพื่อนห่างๆหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย ชาย39ยังไม่ได้แชร์นะคะในนี้แชร์ไหมดูดิ เดี๋ยวเราต้องเช็คนะ ทำไมไม่มีอ่ะ ไปตรงนี้ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ เอาใหม่เข้าใหม่ ชายวีรชัยจริงๆด้วยไม่ได้แชร์นะคะคุณวีรชัยไม่ใช่เขาจีบหนูอยู่หรือเปล่าคะ ฝนความรักโสด ชิลคิดยังไงกับหนูเขาจีบหนูอยู่หรือเปล่าคะ อ่ะลองดูแล้วกัน เขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้
ไม่อะเขาไม่ได้จีบไพ่มันนิ่ง
เขาเฉยๆนี่คะ
เฉยๆอ่ะ
เขาเฉยๆเลยอ่ะ เขาเป็นคนนิ่งมาก เอาเป็นว่า เขา ชิลนะคะชิลเขาอยู่เฉยๆนั่นแหละ อาจารย์เขาว่าไง
ก็เฉยๆก็ไม่รู้จะไปตอบยังไงไงเพราะมันไม่มีสถานะเราก็ไม่รู้ไงไพ่มันก็เฉยไป
แล้วเขาจีบไหมอย่างเงี้ย เขาจีบไหมอัศวินถือเหรียญ
มันเฉยอ่ะ ไพ่ก็มันไม่ได้จีบถ้าจีบมันจะต้องเป็นไพ่ตัวอื่น ดูเวลาแล้วมันจะหมดเวลาแล้วนะเนี่ย
อ่ะดูดิ
อ่ะติดต่อดูดวง
11 นาที11 นาที
นะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับครอบครูค่ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะเขาเฉยนะอ่ะแล้วใครอีกคุณวีรชัยจะถามก็แชร์ด้วยนะคะแชร์ก่อนแล้วพิมพ์นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ วันก่อนโอ้ที่โอ้เล่าให้ฟังโอ้เข้าไปลองอ่านเรื่องของคนคุยดูอะคนคุยกับ คนคบกันน่ะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างสองสถานะนี้
อืม
คือถ้าคนคุยอ่ะคือเราไม่เปิดตัวว่าเขาเป็นแฟนเราแต่เราคุยกับเขา นี่ การคุยเนี่ยคุยทางออนไลน์ด้วย
อืม อืม
และคุยกันทางต่อหน้าด้วย แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นแฟน แต่คุยกันแล้วรู้เรื่องคุยกันแล้วเข้าใจคุยกันแล้วมีความรู้สึกที่ดีแต่ถ้าเป็นแฟนคบกัน คืออันนี้คือสถานะว่าเป็นคู่กันที่ว่าคู่แฟนคู่
ใช่ หมดเวลาแล้วนะเนี่ยอ่ะให้อาจารย์โออธิบายไป
รัก อะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์โอ้กำลังเรียนรู้ในเรื่องของการ
อ่ะ มันแปลกๆอ่ะ
ความรักในยุคปัจจุบันอยู่ซึ่งมันไอคนคุยเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เป็นแฟนจริงๆอะนะ
เอาละหมดเวลาแล้วนะครับนะผมก็ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้าครับที่รายการ สหวิทยาโหรา